รถเข็นไฟฟ้ารุ่น CM-102Plus เป็นรถเข็นไฟฟ้าที่ผู้ใช้งานสามารถปรับเอนนอนได้ด้วยตัวเองโดยง่าย เพียงกดปุ่มปรับเอนนอนที่ Smart Joystick อีกทั้งยังมีรีโมทคอนโทรลซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมสามารถใช้ปรับเอนนอน และยังขับเคลื่อนรถเข็นไฟฟ้าได้อีกด้วย เบาะรองนั่งและพนักพิงมีความหนาเป็นพิเศษถึง 4 เซนติเมตร พร้อมด้วยหมอนรองศีรษะที่รองรับสัดส่วนของผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังสามารถถอดซักทำความสะอาดทำให้ผู้ใช้งานสามารถสบายใจได้ถึงสุขอนามัยที่จะเกิดขึ้นในการใช้งานรถเข็นไฟฟ้ารุ่นนี้ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ โครงสร้างใช้วัสดุคาร์บอนสตีลมีความแข็งแรงทนทานต่อการใช้งาน สามารถรองรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้สูงถึง 120 กิโลกรัม มีล้อหน้าขนาด 8 นิ้ว และล้อหลังขนาด 22 นิ้ว เป็นล้อยางตันทุกล้อ ไม่ต้องเติมลม ทนทาน ไม่รั่วซึม รถเข็นไฟฟ้ารุ่นนี้มาพร้อมกับกำลังมอเตอร์ขนาด 250 วัตต์จำนวน 2 ตัว สามารถขึ้นลงทางต่างระดับและทางลาดชันได้อย่างสบาย ด้านหลังมีล้อกันหงายขนาดเล็กที่จะช่วยพยุงรถเข็นขณะใช้งานให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยสำหรับรถเข็นไฟฟ้ารุ่น CM-102Plus นี้สามารถใช้งานได้ 3 ระบบ โดยระบบไฟฟ้าผู้ใช้งานสามารถใช้ Smart Joystick เพื่อบังคับรถเข็นขับเคลื่อนตามทิศทางและความเร็วที่ผู้ใช้งานต้องการ หากมีการชาร์จไฟแบตเตอรี่เต็ม 1 ครั้ง รถเข็นสามารถเดินทางได้ไกลถึง 25-30 กิโลเมตร ระบบแมนนวล ผู้ดูแลสามารถเข็นทางด้านหลังได้เหมือนวีลแชร์ทั่วไป และโหมดการใช้งานโดยผู้ใช้งานใช้มือหมุนล้อได้ด้วยตัวเอง เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของรถเข็นไฟฟ้าได้เป็นอย่างดี ที่วางแขนสามารถเปิดขึ้นได้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา และที่วางขาสามารถถอดออกได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีเข็มขัดนิรภัย และเบรกมือล็อกล้อเพื่อเพิ่มความมั่นใจสำหรับความปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือติดต่อเราเพื่อให้นำสินค้าไปให้คุณทดลองที่บ้าน สามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นทางนี้ได้เลยครับ